มานี่มานี่นี่เห็นไหมนี่มา วันนี้ช่วงนี้วุ่นๆนะครับเราให้เป็นข้าวสาร ไปเลยนะครับให้ได้ครับนี่มันจะมาจิกแล้วไปไปเร็วไป สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนทำเล้าไก่ แต่ไก่ออกได้ นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเดี๋ยวจะมีการล้อมข้างบนผมเคยบอกว่าจะมีการล้อมตะข่ายข้างบนอีกนะฮะอันนี้ออกมาคอยดูนะปฏิกิริยาที่เขาออกมาหากินมานี่มานี่กุ๊ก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 ไป กลับบ้านเรา มานี่มานี่นี่เห็นไหมนี่มา วันนี้ช่วงนี้วุ่นๆนะครับเราให้เป็นข้าวสาร ไปเลยนะครับให้ได้ครับนี่มันจะมาจิกแล้วไปไปเร็วไป สังเกตเห็นไหมครับเนี่ยครับที่เขาออกเขาก็บินออกได้ง่ายๆนะครับพอออกได้ครั้งแรกแล้วเขาก็จะออกเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ไก่ผมเนี่ยออกมันก็หากินแถวนี้นะครับหมาก็มันก็นอนอยู่กับหมาน่ะมันก็ไม่ได้ไล่อะไรนะครับเดี๋ยวจะมีการล้อมตะข่ายข้างบนเห็นไหมที่ผมเชื่อมตัวเสาขึ้นไปนะครับ อันนี้คือไว้คล้องตะข่ายอีกทีจากนั้นเขาก็จะออกยากกว่านี้นะครับไป รอแล้วรอแล้วไปไป ตอนล้อมแรกๆมันไม่ออกเพราะว่ามันยังไม่รู้นะครับพอหนึ่งตัว ดิ้นรนออกได้แล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเรื่อยๆฮะ เห็นไหมผมเปิดประตูให้ตัวที่ออกไปเข้ามานะเราก็ไม่ต้องปิดนะฮะ มานี่มานี่มานี่ เดินชนขาเนี่ยจะให้ไม่ได้แล้วนี่ ฮะ <laughs> นี่มา มันแย่งกันอยู่เดี๋ยวมันจะนิ่งเอง นะฮะ อันนี้คือเอาข้าวสารเลยนะฮะ ในช่วงที่แบบเร่งรีบนะครับ เราไม่ได้อยู่บ้านวันนี้ ถ้าอยู่ก็กลางวันก็จะมีต้นกล้วยสับนะครับแต่ไม่อยู่ก็ไม่ได้มีใครสับให้นะฮะ แต่เขาออกกินหากินข้างนอกแถวนี้ก็มีอะไรกินแบบเพียบอยู่แล้วนะฮะ โอ้กระมังกระมังอะไรกระจายหมดเลยเนี่ย ให้แบบกระจายกระจาย จะได้แบบไม่เบียดเสียดกัน อันนี้ จำหน่ายเป็นไก่บ้านนะครับก็กิโลกรัมละ80 บาทนะเราขายอยู่แค่นี้นะฮะ นี่ครับมาดูตรงนี้นะครับเป็นการติดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เห็นไหม เดินมามันไม่ตื่นหรอก อันนี้ผมติดเพิ่มนะครับไฟโซลาร์เซลล์ตรงนั้นอันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งอันนี้ตัวละ300กว่าบาทเองนะครับอันนี้แสงสีเหลืองนะครับของ XML Solar ที่ผมใช้ อันนี้ติดไฟเพิ่มนะครับตอนแรกติดตัวนี้นะครับแสงขาวตัวนี้แสงเหลืองนะครับตัวละ300กว่าบาทนะไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับถ้าพูดถึงโซลาร์เซลล์ราคาประหยัดคือตัวนี้แหละนะครับติดให้แสงสว่างในเล้าไก่อย่างนี้และก็ให้อาหารไก่จากธรรมชาตินะครับอย่างเช่น กลางคืนเนี่ยเวลาสว่างแมงก็จะมาเล่นครับมาเล่นเสร็จมันก็ตกลงอยู่แถวนี้นะครับก่อนเช้าไก่ก็จะมาเขี่ยกินอันนี้คือให้อาหารไก่แบบธรรมชาติได้ดีมากนะครับโอ้โห หมดแล้ว นี่เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวโยนไปที่ไหนก็วิ่งที่นั่นอ่ะสรุปตัวเองไม่ได้กินอ่ะ โอ้โยนโดนแต่หลังไก่เว้ย อันนี้คือความสุขนะ แม่ผมเนี่ยตอนเย็นเขามาให้ข้าวไก่เนี่ยนั่งดูมันกินนะจิ๊ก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 เนี่ย มันตึ๊ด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 เนี่ยมันมีความสุขมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะฮะ มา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  เหยียบขาอย่าเหยียบขา ช่วงเย็นก็จะให้ประมาณนี้แล้วก็มีตัวไก่น้อยไก่น้อยจะให้เป็นหัวอาหารขุนแยกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยครับผมขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ